กระโดด เฮ้ย ไม่ โอ้ นายขอปืนนายไอ้จิมมี่ แป๊บนึงเก็บไว้อยู่ รีบมาหน่อย ฉันถูกจับอยู่ เออ โอเค ไอ้เจ้าแขนกลง่าโง่ โดนนี่ซะ โดนฉัน เอ้ย ไอ้บ้า โง่จริงๆพวกแก มีมาพันยาไม่ได้เรา แก จะเอาใช่ไหมโชคดีที่ฉันมีปืนเก็บไว้อยู่ฮะหมายความว่าไง หมายความว่าฉันจะยิงแกยังไงล่ะ ยิงดิ ยิงเอาเลย ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่โอเค จิมมี่นายชื่อว่าจิมมี่ใช่ไหม ใช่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  ไปยิงมันเร็ว มัน มองไม่เห็น โอเค ลุยเลย อะแฟบ โอเคผมมาแล้วนะครับ เอ้ามันยิงไม่โดนอ่ะ เอ้ย แกนผม โอ้ยโอ้ย ปะโถ จอน มันมองเห็น โอ้ คิริโตกับเพื่อนแกอีกคนหนึ่งไปแล้วเขาฉันจับเพื่อนของแกสองตัวไปที่อื่น แกจริงแกก็มาสิ โอ้ไม่นะเฮ้ย ไม่เพื่อนฉัน เฮ้ยระเบิดเฮ้ยมีเหมือนก้อนน่าจะระเบิด เอ๊ะอะไรกันก่อนวะ เนี่ย เครื่องยนต์ ปะโถเอ้ยโง่จริงๆปะโถเอ้ยโง่จริงๆ เฮ้ยฉันต้องทำยังไงเนี่ยน่าจะอยู่ไกลมากแน่เลยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย นี่คือยะนี่คือ รุ่นก่อนที่นี่คือ ตัวนี่คือเอสโตที่ตายไปแล้ว ว้าว ฉันนั่งได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ยลองนั่งสิ น่าจะได้แล้วแหละ ไปกันดีกว่า ย้อนติดดิติดติดโอ้โอ้เชี่ย เฮ้ยมันมีเหมือนมีปืนด้วยว่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ